สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแพทเช่นเคยกับรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในสระภาษาไทยตัวอะไรเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระอึอีกครั้งหนึ่งนะคะ สระอึ เรียกว่า สระอึนะคะ เวลาเขียน สระอึนะคะ จะเขียนไว้บนพยัญชนะต้น เช่น อึ ดึก ผึ้ง หากมีพยัญชนะต้น2ตัวนะคะ จะเขียนสระอึเนี่ยค่ะไว้บนพยัญชนะต้นตัวที่2เช่นคำว่าหมึก หมึกเราเขียนสระอึไว้พยัญชนะต้นตัวที่2 หนึ่ง หนึ่ง หอนำนอนะคะ เราเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นตัวที่2นะคะ ตัวนี้ เช่นคำว่าหมึก แล้วก็คำว่าหนึ่งนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ผสมสระอึ เรามาดูตัวอย่างคำที่ผสมสระอึนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า ตึก ตึก ดึก ถึง ลึก ผึ้ง หนึ่ง หมึก คึกคัก ตำลึง ฝึกฝน ตัวอย่างคำผสมสระอึ ตัวอย่างเช่นคำว่าตึก ดึก ถึง ลึก ผึ้ง หนึ่ง หมึก คึกคัก ตำลึง ฝึกฝน ทีนี้เรามาช่วยกัน อ่านแจกรูปคำสระอึกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเช่น คำว่าตึก ตึกอ่านว่า ตอ อึ กอ ตึก ดึก อ่านว่า ดอ อึ กอ ดึก ถึง อ่านว่า ถอ อึ งอ ถึง ลึก อ่านว่า ลอ อึ กอ ลึก ลึก อ่านว่า ลอ อึ กอ ลึก เราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ คำว่าผึ้งนะคะ ผึ้งอ่านว่า ผอ อึ งอ ไม้โท ผึ้ง ผอ อึ งอ ผึง ผึงไม้โท ผึ้ง หมึก หมึก อ่านว่า หอมออึกอหมึก หอมออึกอหมึก คึกคัก อ่านว่า คออึกอคึก คออะกอคัก อ่านรวมกันนะคะ คึก คัก ตำลึง ตำลึง อ่านว่า ตออำตำ ลออึงอลึง ตออำตำ ลออึงอลึง อ่านรวมกันนะคะ ตำลึง ฝึกฝน ฝึกฝน อ่านว่า ฝออึกอฝึก ฝออึกอฝึก ฝอโอนอฝน ฝอโอนอฝน อ่านรวมกันว่า ฝึกฝน ฝึกฝน นะคะ ทีนี้ก็จะเป็นกิจกรรมกอไก่ขอไข่ คอควายนะคะ เราไปดูกิจกรรมกอไก่ กิจกรรมกอไก่นะคะ ให้เด็กๆเติมสระอึ ให้เด็กๆเติมสระอึลงในคำแล้วก็ฝึกอ่านนะคะ ตัวอย่างเช่น ตัวแรกนะคะ เด็กๆควรจะเติมสระอึ แล้วอ่านว่าอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ เมื่อเราเติมสระอึเข้าไป ตรงนี้จะอ่านว่า ดึก ดึก นะคะ ตัวต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆเติมสระอึลงในคำแล้วก็ฝึกอ่านนะคะ อันนี้คือกิจกรรมกอไก่ ต่อไปเป็นกิจกรรมขอไข่ กิจกรรมขอไข่ให้เด็กเขียนเป็นคำเหมือนเดิมที่เราเคยเขียนสระอาแล้วก็สระอีนะคะ อันนี้เป็นรูปเด็กใช่ไหมเอ่ย เด็ก บวกสระอึบวกกับกอไก่จะกลายเป็นคำว่าดึกทันที ตัวนี้ล่ะคะ เต่าใช่ไหมเอ่ย ตัวนี้ลิง ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย ตัวนี้ตัวอะไรคะ เด็กๆลองเขียนเป็นคำให้คุณครูดูสิคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นกิจกรรมคอควาย ซึ่งกิจกรรมคอควายนี้ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำให้มีความหมาย ตัวอย่างเช่นคำว่า รังผึ้ง รังผึ้ง หน้าบึ้ง คิดถึง ตึกสูง ฝึกฝน ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านนะคะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักอักษรสามหมู่ อักษรสามหมู่นะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัว แบ่งออกเป็นอักษรสามหมู่ได้แก่ อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักอักษรต่ำ อักษรต่ำได้แก่ตัวคอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ชอเชอ ทอนามณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน พอสำเภา ฟอฟัน ซอโซ่ และฮอนกฮูก อักษรต่ำมี คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ชอเชอ ทอนามณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน พอสำเภา ฟอฟัน ซอโซ่ แล้วก็ฮอนกฮูกนั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะทำกิจกรรมกอไก่ ขอไข่ แล้วก็คอควาย ส่งคุณครูวันนี้นะคะ ไม่เกิน 19 นาฬิกา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ